โอ้โห เท่ากับว่าความยาวของมาม่าหนึ่งห่อนี่ไม่ธรรมดานะครับเพื่อนๆ อันนี้ย้ำเลยนะฮะว่าห่อเดียวจริงๆนะฮะ สวัสดีครับ อยู่ผมกอฟฟี่โฮมคัมมิ่งนะฮะ และวันนี้นะครับผมก็มีอะไรสนุกๆนะฮะ อยากจะมานำเสนอเพื่อนๆอีกแล้วนะครับผมสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะฮะ ที่เราได้กินมาม่าไปนะฮะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูข้างบนนี้นะ เออ แต่ลืมไปเรายังทำลิงก์ไม่เป็นเลยเรายังทำลิงก์ไม่เป็นเลยเรายังทำลิงก์ไม่เป็นเลย คลิปที่แล้วที่เราได้ทานมาม่าไปนะฮะพี่กอฟฟี่ก็เคยสงสัยนะฮะว่ามาม่าที่เราทานเข้าไปเนี่ยแล้วเข้าไปอยู่ในท้องเราเนี่ยถ้านับนับดูแล้วนะฮะรวมความยาวของเส้นเขาทั้งหมดทั้งห่อที่เรากินเข้าไปนะฮะมันจะมีความยาวสักแค่ไหนครับเพื่อนๆพี่กอฟฟี่คิดว่าเพื่อนๆก็คงสงสัยใช่ไหมฮะแล้วก็คงอยากจะรู้ใช่ไหมครับว่าความยาวทั้งหมดของเส้นของเขาเท่าไหร่นะฮะพี่หมีก็อยากรู้ใช่ไหมใช่ โอเคครับงั้นเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมาลองวัดความยาวของเส้นมาม่าทั้งห่อดูฮะโดยจะใช้มาม่าแบบเดิมนะฮะก็คือที่เราเคยทานไปก็คือต้มยำกุ้งตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะลองมาวัดโดยใช้เจ้าตลับเมตรที่พี่กอฟฟี่เตรียมไว้นะฮะโอเคถ้าพร้อมกันแล้วมารับชมพร้อมกันได้เลยครับผมโอเคครับแล้วนี่ก็คือเส้นมาม่าที่เราเตรียมไว้แล้วนะฮะนี่พี่กอฟฟี่ลวกเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะลองเอาออกมาสักเส้นหนึ่งนะฮะมาลองวัดความยาวของเขาดูนะครับอันนี้ละกันเนาะ โอ้โหดูสิครับเพื่อนๆเส้นหนึ่งเนี่ยยาวกว่าถาดอันนี้อ่ะโหดูสิเพื่อนๆเส้นหนึ่งนี่ยาวมากอ่ะเดี๋ยวจะลองวัดดูนะครับว่าความยาวตั้งแต่หัวจรดท้ายของเขานะฮะความยาวทั้งหมดจะเท่าไหร่นะครับความยาวทั้งหมด คงต้องวางบนโต๊ะแล้วล่ะ เพราะวางบนถาดนี่คือไม่พอนะฮะ ยาวมาก โอ้โห และความยาวที่กอฟฟี่วัดได้นะฮะเท่ากับหกสิบเซนติเมตรเลยครับเพื่อนๆต่อหนึ่งเส้นนะฮะอันนี้คือเส้นที่หดตัวลงแล้วนะครับแต่ถ้าเราดึงให้ตึงอ่ะเท่ากับหกสิบเซนติเมตรเลยเหรอเพื่อนๆโอ้โหยาวมาก แล้วทั้งถ้วยนี่แหละฮะมันจะเท่าไหร่ครับเนี่ยโอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาวัดความยาวของเส้นมาม่าทั้งหมดทั้งถ้วยนี่เลยนะฮะว่าทั้งหมดนะฮะจะมีความยาวเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆโอเคมาดูกันเลย โอเคครับแล้วตอนนี้นะฮะพี่กอฟฟี่ก็อยู่ที่โรงรถที่บ้านนี่แหละครับ แล้วตอนนี้นะฮะพี่กอฟฟี่นะฮะกะว่าจะลองเอามาม่านี่นะฮะมาวางดูนะครับว่ามันจะสามารถวางได้รอบรถคันนี้หรือเปล่านะฮะคันนี้นะครับความยาวก็อยู่ประมาณเอ่อเอ่อสี่สี่ห้าเมตรจะไม่ได้อ่ะประมาณนี้แหละฮะ เดี๋ยวจะลองวางดูนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาตลับเมตรนะครับมาวัดดูโอเคมาเริ่มมาเลยโอ้แคบมากครับเพื่อนๆ
A few minutes later.
โอ้ยเนื่องจากรถคันนี้นะฮะด้านข้างของเขาแคบไปนะฮะเดี๋ยวเราเปลี่ยนไปเป็นอีกคันหนึ่งแล้วกันเนาะจะได้วางเส้นมาม่าได้ง่ายๆ
A few minutes later.
โอ้โหดูสิครับเพื่อนๆนี่เส้นมาม่านะฮะ พันรอบรถแล้วนะเนี่ย หนึ่งรอบนะฮะดูสิ เห็นไหม ดูชัดๆนะฮะ โอ้โห พันไปหนึ่งรอบรถแล้วนะ โอ้โห แต่ดูเส้นมาม่าสิครับ ยังเหลือตั้งเยอะ มาเดี๋ยวเรามาพันรอบสองกันดูซิว่าจะสามารถพันได้รอบรถอีกสักกี่รอบกันนะฮะ โอ้โหนี่ได้รอบที่สองแล้วเพื่อนๆ
A little longer than a few minutes later.
โอเคครับตอนนี้เราอยู่หน้ารถแล้วฮะ แล้วนี่ดูความยาวของเขาสินี่คือแถวที่สามนะ ยาวไปจนถึงนู่นฮะกลางรถนู่นน่ะโหสุดยอดอะ โอเคครับเพื่อนๆเหนื่อยสรุปนะฮะตอนนี้นะครับเส้นมาม่าหมดไปจากถ้วยแล้วนะฮะและความยาวที่เราสามารถพันรอบรถกระบะคันนี้ได้นะฮะสามารถพันรอบรถคันนี้ได้ครับถึงสองรอบครึ่งครับเพื่อนๆโหสุดยอดนะเกือบสามรอบนะเนี่ยเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะ นี่นะครับนี่คือเส้นมาม่านะฮะ เนี่ยยาวไปเลยเพื่อนๆยาวรอบรถไปเลยฮะ ดูนะ โหยาวมากๆอ่ะอันนี้ขอย้ำนะครับว่าแค่หนึ่งห่อนะครับเพื่อนๆ เป็นมาม่าที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปนะฮะนี่ มารอบแล้วเห็นไหม ก็ยาวไปเรื่อยๆยาวไปเรื่อยๆยาวไปเรื่อยๆ นี่ถึงหน้ารถแล้วนะฮะ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้อ่ะซูมอย่างนี้ น่าจะเห็นเนาะ ยาวไปเลยเพื่อนๆดูสิโอ้ยกว่าจะวางรอบรถได้เหนื่อยเลยเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะลองวัดความยาวของรถดูนะว่าความยาวของรุ่นนี้ยาวอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเรามาวัดความยาวดูนะครับ อ่ะสุดตรงนี้นะฮะสามเมตรนะครับเพื่อนๆ โอเคครับมาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเซนนะฮะเท่ากับว่ารถคันนี้นะครับยาวสี่ร้อยเก้าสิบเซนติเมตรหรือพูดง่ายว่าก็คือสี่เมตรเก้าสิบครับเพื่อนๆโอ้โห โอเคครับเรามาคำนวณง่ายๆนะฮะ สี่ร้อยเก้าสิบคูณสอง เท่ากับเก้าร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะฮะแต่มันยังมีอีกครึ่งหนึ่งนะฮะงั้นเราก็เอา สี่ร้อยเก้าสิบ หารสอง บวกกับเก้าร้อยแปดสิบนะครับ ความยาวทั้งหมดก็จะเป็น หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตรครับเพื่อนๆโอ้โหยาวมากอ่ะโอ้โหเท่ากับว่าความยาวของมาม่าหนึ่งห่อนี่ไม่ธรรมดานะครับเพื่อนๆอันนี้ย้ำเลยนะฮะว่าห่อเดียวจริงๆนะฮะไม่ได้มีเพิ่มเติมขึ้นมาเป็นสองห่อสามห่อใดๆทั้งสิ้นนะเพื่อนๆโอเคครับเป็นไงกันบ้างฮะสำหรับการทดลองสนุกๆในครั้งนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่กอฟฟี่ด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปรอติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับไปแล้ว